มนตรีเมืองราชบุรีค่ะ และขอเรียนเชิญท่านได้แถลงถึงรายละเอียดการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ทิติรัตน์นะครับคำพานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับทางท่านเจ้ากรมการทหารช่างนะครับทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานราชบุรีท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีท่านผู้แทนสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านประธาน และผู้แทนตระกูลแซ่ท่านสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมนายศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับผู้ร่วมแถลงข่าวและผู้ร่วมฟังการแถลงข่าวการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบห้าสุขสวัสดีปีมะเสงเฮงเฮงรุ่งเรืองสิริมงคลทุกท่านในวันนี้นะครับนับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่หกหน่วยงานหลักนะครับประกอบด้วยจังหวัดราชบุรีกรมการทหารช่างเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับได้บูรณาการทำงานร่วมกันจัดงานขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะครับหนึ่ง เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามนะครับของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับให้คงอยู่สืบทอดจนถึงชนรุ่นหลังต่อไปนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็เทศบาลเมืองราชบุรี สามเพื่อกระตุ้นกระแสการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะเพื่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ การจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบห้าในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับตื่นตาตื่นใจโดยมีการกำหนดการจัดงานดังกล่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณริมเขื่อนรัชประชาพัฒนาแห่งนี้นะครับตลอด แนวแม่น้ำแม่กลองนะครับจนไปถึงสะพานสามยุคนะครับ ในงานครับมีศาลจำลองนะครับพิธีไหว้เทพเจ้านะครับเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับมีการผัดหมี่มงคล การแสดงอุปอุปรากรจีนนะครับหรืองิ้วนะครับที่หาชมได้ยากในปัจจุบันนะครับมีการประกวดของตีน้อยหมวยน้อยไชน่าทาวน์นะครับการแสดงคอนเสิร์ตของวงเยาวชนแล้วก็ศิลปินศิลปินชื่อดังนะครับระดับประเทศนะครับมีการประดับตกแต่งนะครับไฟนะครับตลอดริมแม่น้ำแม่กลองนะครับมีการตกแต่งโคมไฟต่างๆนะครับเป็นจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับบริเวณหน้าธนาคารออมสินบริเวณหน้า ลานเด็กดินนะครับ นะครับโดยทาง จะได้เห็นอุโมงค์ไฟมังกรนะครับที่เลื้อยผ่านนะครับตะการตาอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนรัฐประชาพัฒนานะครับจะมีตลาดโคยกีนะครับถือว่าเป็นตลาดที่สร้างเศรษฐกิจให้กับพวกเรานะครับชาวอำเภอเมืองชาวจังหวัดราชบุรีนะครับมีพ่อค้าแม่ค้านะครับมากกว่าสามร้อยล้านนะครับมาจับมาจำหน่ายสินค้านะครับรวมถึงนะครับไฮไลท์นะครับที่ทุกท่านรอคอยนะครับก็คือทางท่านเจ้ากรมการทหารช่างนะครับท่านได้อนุเคราะห์นะครับสร้างสะพาน เอ็ม โฟร์ เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับพวกเราก็ได้เข้าไปสูดโอโซนกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับบนสะพาน เอ็ม โฟร์ ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าช่วงอากาศ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงอากาศที่เย็นสบายนะครับแล้วก็อยู่กลางแม่น้ำก็คิดว่าจะมีอากาศเย็น กว่าปกติด้วยนะครับรวมถึงนะครับมีไฮไลท์ก็คือมีการบินโดรนนะครับถึงห้าร้อยลำกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับอย่างที่ท่านพิธีกรนะครับได้แจ้งนะครับว่าการบินโดรนกลางแม่น้ำถือเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับตกแล้วตกเลยนะครับ ทางท่านนายกสมาคมถือว่าเป็นคนเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับท่านบอกว่าเต็มที่ครับงานนี้ต้องสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับที่เป็นชาวราชบุรีนะครับเพื่อจดจำงานไชน่าทาวน์นะครับในครั้งนี้นะครับโดยการจัดงานนะครับเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในวันแรกก็มีแค่การอัญเชิญเจ้าเทพเจ้าจำนวนเก้าพระองค์นะครับประกอบด้วยเจ้าพ่อกวนอูนะครับเจ้าแม่ทับทิมหรือหรือโจ้เซียนซือนะครับเจ้าพ่อไต่ฮงกงเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เจ้าพ่อเขางูปุนเทากงนะครับเจ้าพ่อเขาตกแปะกงนะครับเทพเทพเจ้านาจาพระภูมิใหญ่นะครับรวมถึงเทพเจ้าต่างๆนะครับมาประดิษฐานบริเวณศาลเจ้าจำลองณบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีชาวเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับเข้ามาสักการะขอพรนะครับเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่จีนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับก็จะมีขบวนแห่นะครับโดยทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับเจ้าที่เทศบาลคณะผู้บริหารตลอดจนชุมชนนะครับสามสิบห้าชุมชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี
น่าจะมีนา
สถานศึกษา สิบเจ็ด โรงเรียนนะครับในเขตของ
ที่คุยกันว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสามอะไรนะ
เทศบาลเมืองราชบุรีถือว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับแล้วก็รวม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ถึงนะครับ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับในจังหวัดร่วมกันนะครับ
ที่เคยพูด
เดินขบวนแห่นะครับตระกูลตระกูล
ประมาณ
แต่แต่แต่ว่านายกเขาจะเอาไปเดือนกุมภา
แซ่ด้วยนะครับก็ขบวนแห่ จากเทศบาลเมืองสำนักงานเทศบาลเมือง
ฮะ
นายกจะเอาไปเดือนกุมภาพี่ตกลงยังไงแน่
ราชบุรีนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็น นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาแต่งตัวนะครับชุดสวยๆชุดจีนนะครับแล้วก็มาเดินขบวนแห่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับสร้างบรรยากาศ
ก็คุยก็คุยพอชาดูก่อนนะ คุยพอชา ต้องคุย ปลายเดือนกุมภา ทันหรอวะ
ใช่
ต้องคุยพอชาดูก่อน
ของงานตรุษจีนงานไชน่าทาวน์ของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับจะมา
ถ้าลงลงมันไม่
อ่
ถึง
ไม่สัก
า
บริเวณริมเขื่อนรัชประชาพัฒนาแห่งนี้นะครับบริเวณศาลเจ้าจำลองประมาณห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งก็จะมี
ที นี่นายกนายกเขาจะเอากุมภาเพราะว่ามันเป็นค่าสะพานไง มันไม่ไม่ได้ลงง่าย
พิธีทางจีนนะครับพิธีทาง
พี่นุมาไหมพี่
มูลที่ประชานุกูลนะ
ฮะ
พอนุมาไหมพอนุมาไหม
ครับก็ได้นำ นะครับไหว้
อะไร
เทพเจ้าจำนวนเก้าพระองค์นะครับแล้วก็มีการแจกส้มมงคลนะครับรวมถึงมีการลอดเกี้ยวเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าถ้าเราลอดเกี้ยวเจ้าพ่อกวนอูแล้วนะครับพวกสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีจะหมดไปนะครับก็จะมีแต่ความโชคดีนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมดีๆที่บริเวณศาลเจ้าจำลองนะครับตลอดต่อไปก็เป็นการผัดหมี่กระทะยักษ์นะครับที่เป็นข้างโอ่งมังกรพ่นน้ำแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการผัดหมี่ทำหมี่เตี้ยวนะครับทำให้เหมือนกับอายุยืนยาวนะครับมีแต่ความโชคดีนะครับก็แจกหมี่กินหมี่นะครับอายุยืนยาวนะครับรวมถึงนะครับก็ ไปเปิดนะครับที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับในปีนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีณพินทร์ศรีสันพางนะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านได้ให้เกียรตินะครับบินตรงมาจากภาคใต้นะครับมาเป็นประธานเปิดนะครับในพื้นที่ของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับในปีนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็รวมถึงมีกิจกรรมอันหลากหลายนะครับก็พิธีเปิดนะครับก็ในวันแรกนะครับก็ วันที่ยี่สิบแปดนะครับไม่มีการบินโดรนนะครับการบินโดรนจะมีวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งแล้วสองนะครับบินห้าวันเวลาตามปกตินะครับหนึ่งทุ่มครึ่งกับสองทุ่มครึ่งนะครับใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับบินสองรอบแต่วันที่ยี่สิบเก้าวันแรกนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าเราจะมีการเลทออกไปครึ่งชั่วโมงครับเนื่องจากเป็นพิธีเปิดนะครับบน เวทีนะครับก็เลยจะทำให้ล่าช้าประมาณสองทุ่มกับสามทุ่มนะครับแต่วันอื่นทุ่มครึ่งกับสองทุ่มครึ่งนะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าจะมีพี่น้องประชาชนนะครับหลั่งไหลเข้ามานะครับชมโดรนนะครับในครั้งนี้นะครับอย่างมากมายนะครับโดย ทางสื่อมวลชนพี่ๆทุกท่านนะครับก็ช่วยกันนะประโคมข่าวว่ามีการบินโดรนกลางสะพาน เอ็ม โฟร์ นะครับผมก็คิดว่า มีโอกาสน้อยครั้งมากนะครับที่สองอย่างนะครับจะมาบรรจบกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ต่อนะครับก็จะมีการแสดง ดนตรีนะครับศิลปินของ น้องๆหนูๆนะครับในสังกัดของในเขตของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับวันแรกนะครับก็จะมี พาราดอกนะครับนักร้องดังนักร้องดังนะครับมาปิดท้ายในวันที่ยี่สิบเก้านะครับส่วนมาวันที่สามสิบนะครับก็จะมีการประกวดตีน้อยนะครับไชน่าทาวน์นะครับก็โดยปกติแล้วนะครับเวลาประกวดทั้ง วันลอยกระทงนะครับก็จะมีคณะผู้ปกครองนะครับโรงเรียนต่างๆในสิบเจ็ดโรงสิบเจ็ดแห่งในเขตของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับส่งเด็กเข้ามาประกวดนะครับในชุมชนนะครับก็จะมีผู้ปกครองนะครับมาซื้อดอกไม้มาช่วยกันเชียร์นะครับนะครับสีสันนะครับสนุกสนานอย่างแน่นอนวันแรกวันที่สามสิบนะครับก็จะเป็นการประกวดตีน้อยนะครับแล้วก็ในช่วงทุ่มครึ่งกับสองทุ่มครึ่งก็เป็นการบินโดรนนะครับมาในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นการประกวดของหมวยน้อยไชน่าทาวน์นะครับแล้วก็จะมีการบินโดรนเหมือนกันนะครับในเวลาทุ่มครึ่งกับสองทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับหน้าเวทีกลางใหญ่นะครับหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการแสดงของคอนเสิร์ตของ ศิลปินในดวงใจของพวกเรานะครับพลพลนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับก็ถือว่าเป็น ศิลปินนะครับที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนนะครับ ปิดท้ายในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับก็เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับการท่องเที่ยวณเวทีกลางนะครับตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับแล้วก็มีการ ปิด คอนเสิร์ตนะครับบน เวทีนะครับ จะเป็นเอาใจวัยรุ่นหน่อยนะครับทิมลี่เบิร์ดนะครับตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ประมาณห้าทุ่มนะครับก็จะมีพิธีพิธีส่งเจ้านะครับขึ้นสวรรค์นะครับในช่วงห้าทุ่มนะครับเพื่อเพื่อส่งเทพเจ้าเก้าองค์นะครับที่อัญเชิญมาที่ศาลเจ้าจำลองนะครับกลับไปประทับในที่ศาลเจ้าดั้งเดิมนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์นะครับการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบห้า นะครับให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับประชาชนทั่วไปและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมกิจกรรมของจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้นะครับส่งผลให้เศรษฐกิจในจังหวัดราชบุรีของเราคึกคักนะครับแล้วก็มีเม็ดเงินนะครับเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีของเราต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีในนามของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับทางท่านเจ้ากรมการทหารช่างนะครับตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี สำนักงานททราชบุรีนะครับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับท่านประธานตระกูลแซ่นะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านประธานชุมชนทั้งสามสิบห้าชุมชนในเขตของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ร่วม ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับให้คงอยู่สืบทอดจนถึงชนรุ่นหลังนะครับในงานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบห้า สุขสวัสดิ์ปีมะเสงเฮงเฮงรุ่งเรืองสิริมงคลในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทั่วทั่วกันนะครับขอบคุณครับ
นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผลประธานจัดงาน